สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนนี่แหละเนาะในดงกล้วยไม้สวยๆเลยจ้ะ วันนี้แม่คนมือบอนมีกล้วยไม้เยอะมากแล้วสวยมาก เยอะจริงๆจ้ะวันนี้ขนเอาออกมาวันนี้วันเสาร์นะจ๊ะที่ถ่ายทำเนาะบ้านคนมือบอนเขาว่างจ้ะจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ code ตรงมุมจอเลยจ้ะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้านะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวกล้วยไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดแต่ละราคาเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะค่อยๆบอกไปนะจ๊ะให้ลูกค้าดูแล้วก็จดนะจ๊ะว่าต้นไหนชื่ออะไรราคาเท่าไรนะจ๊ะ จ้ะมาเรามาเจอกับกล้วยไม้ สวยๆกันเลยจ้ะ อันดับแรกก็ช้างนะจ๊ะช้างเล็กเนาะ เขาเล็กก็จะชนิดอื่นจ้ะเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะให้ดูแต่เป็นช้างแดงนะจ๊ะเป็นช้างแดงนะจ๊ะ นี่ ที่ว่าลูกค้าจะต้องเอาไปใส่ตะกร้าเองเนาะนี่เลยนะจ๊ะช้างแดงจ้ะต้นละสี่สิบบาทนะจ๊ะ ห้าต้นสองร้อยเราขายเป็นเซตนะจ๊ะเซตละห้าต้นจ้ะเซตละสองร้อยบาทนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นชนิดที่สองนะจ๊ะ สายเสิร์ชนะจ๊ะสายเสิร์ชจ้ะเดี๋ยวบ้านคนมือบอนก็จะขึ้นรูปให้ดูเนาะแต่ปีนี้จะไม่เห็นเลยเนาะจะไปได้เห็นดอกกันปีหน้านะจ๊ะปีนี้มันมันออกไปแล้วเนาะแต่ราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะสายเสิร์ชจ้ะ อันนี้ ไลแลกจ้ะไลแลก จะเป็นลูกผสมจ้ะเป็นลูกผสมของเขาแกะกับเข็มแสดเนาะจะออกมา เป็นไลแลกนะจ๊ะแล้วดูดอกจ้ะดอกเขา
ม่วงพาสเทล
ม่วงม่วงพัดเทลจ้ะดอกเขาจะคล้ายๆเขาแกะเนาะสวยมากเลยจ้ะ แล้วก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบจ้ะ
เราลดราคาครับ
ลืมลืมขอโทษทีจ้ะร้อยห้าสิบนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเข็มแดงนะจ๊ะ เข็มแดงแท้ๆเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะแดงแจ่มๆอย่างเงี้ยเลยเนาะ เหลืออยู่ไม่กี่กระถางแล้วเนาะเข็มแดงจะเป็นทรงพุ่มทรงกอนะจ๊ะ ในราคา ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสวยๆใหญ่ๆเลยจ้ะ
เดิม
อันนี้จะเป็น ไอยเรศนะจ๊ะ ไอยเรศสีชมพูนะจ๊ะนี่ อันนี้หนึ่งต้นนะจ๊ะแม่คนบอลจะให้ดูจ้ะแล้วนี่แทงยอดออกยอดออกมานี่สองสามเป็นทรงพุ่มทรงกอนะจ๊ะขั้นต่ำคือสองต้นนะจ๊ะไอยเรศชมพูจ้ะ
ในกระถางขั้นต่ำอย่างน้อยก็มีสองต้น
สองต้นนะจ๊ะนี่อันนี้คือสามเห็นไหมจ๊ะนี่นี่สามต้นเนาะ
มีสามเลยนี่
ในราคาสามร้อยบาทนะจ๊ะแทงช่อแล้วเนาะแทงช่อแล้ว แม่
มีรอยแทงแล้วล่ะ
อ่าแทงช่อแล้วจ้ะนี่เห็นเห็นแล้วนี่เห็นไหมจ๊ะนี่อันนี้
แต่เปลือกจะเยอะกว่า
นี่เห็นนี่เห็นไหมจ๊ะนี่แทงช่อดอกเลยนะจ๊ะไอยเรศชมพูนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะทรงพุ่มทรงกอเนาะในราคาสามร้อยบาทนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นไอยเรศเผือกจ้ะ นี่ ช่อเห็นไหมจ๊ะเห็นช่อไหมจ๊ะ ยาวออกมาอย่างนี้แล้วเนาะยาวมาแล้วจ้ะ ไอยเรศเผือกนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะจ๊ะเหลือไม่กี่ต้นแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นเหลืองกุหลาบเหลืองโคราชนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชจ้ะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ดูแล้วก็จดกันนะจ๊ะชอบต้นไหนจดเอาไว้จ้ะชื่ออะไรราคาเท่าไร อันนี้จะเป็น แวนด้าราชบุรีนะจ๊ะ
ออกดอกทั้งปี
ออกดอกทั้งปีขยันมากเขาเก่งจ้ะเขาเก่งในการออกดอกเนาะจะมีสีแบบนี้เลยจ้ะแม่คนบอลจะให้ดูนะจ๊ะนี่จะมีบานแล้วมีตูม ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะให้ลูกค้าบอกเลยจ้ะว่าชอบดอกตูมหรือดอก บานแต่บานก็บานไม่สุดนะจ๊ะบานคือยังยังยังมีตุ่มอยู่อย่างนี้เลยเนาะในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ แวนด้าราชบุรีจ้ะ อันนี้จะเป็นเอื้องพึ่งจ้ะเอื้องพึ่งนี่ดอก
เรือมาเอาเรือมาให้ดูสักต้น
ชอชอเนี่ยพูดไปทั่ว ช่อก็เรียกเป็นช่อจ้ะ ช่อแทงออกมาแล้วจ้ะนี่เริ่มแทงออกมาแล้วนะจ๊ะ นี่ช่อยอดเขาเต็มเต็มนี่จ้ะจอหมดแล้วนะจ๊ะเอื้องพึ่งจ้ะในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะนี่แขวนข้างล่างเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นเอื้องคำนะจ๊ะเอื้องคำนี่
เรื่องขาม
สมชื่อจ้ะเหลืองเป็นทองคำเลยเนาะต้นเขาก็เหลืองจ้ะและดอกเขาก็เหลืองเนาะนี่ดอกนี่ บานสวยแบบนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูจ้ะนี่สวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บานก็เพิ่งบานเมื่อเช้านี่เองนะจ๊ะอันนี้นี่นี่ยังตุ่มอยู่จ้ะนี่ยังตุ่มอยู่นะจ๊ะ เอื้องคำจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น
ต้นเดียวนั้นนะครับ
เข็มม่วงนะจ๊ะเข็มม่วงนี่เข็มม่วงอะไรนะ
ใต้ ใต้
เข็มม่วงใต้ นี่สองต้นนะจ๊ะสองต้น ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ แต่ละอันจะมีสองต้นนะจ๊ะเริ่มแทงดอกแล้วจ้ะ
แต่ละไม้จะมีสองต้นหมด
อ่าแต่ละไม้จะมีสองต้นนะจ๊ะอันนี้เขาไม่ขึ้นกระถางเนาะ มีสองต้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ใหญ่ๆเลยจ้ะ บางบางต้นที่นั่นใหญ่ๆสมบูรณ์เขาก็เริ่มแทงช่อแล้วเนาะนี่สองต้นทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเข็มม่วงใต้นะจ๊ะในราคาหนึ่งร้ ห้าสิบบาทจ้ะ มาตามแม่คนมือบอนมาทางนี้เลยจ้ะ วันนี้ไม้เยอะมากจ้ะเอาไล่กันแต่ตรงนี้ไปเลยเนาะ เอื้อง เอื้องอะไรนะบาส
เรื่องเงินหลวง
เอื้องเงินหลวงนะจ๊ะ เอื้องเงินหลวงจ้ะ ให้ดูงี้เลยเนาะ สวยมากจ้ะ ดอกนี่เราคัดกันออกมาเนาะ คัดดอกตุ่มๆเนาะ
ดอกดอกบานมา
และอันนี้บานนะจ๊ะ นี่ดอกบาน
ขยันออกดอกนะ
ขยันออกดอกจ้ะ
ขยัน
ขยันออกดอก
ไม่อยากขยับดิไม่ปล่อยเลย
เอาต้องปล่อยอย่างนี้เนาะ อ๋อ นี่เห็นไหมจ๊ะ
เรื่องเงินหลวง
เอื้องเงินหลวงจ้ะ สวยมากเลยเนาะ สวยจริงๆจ้ะ โอ้โห ดอกใหญ่มากนี่ จะให้ดูจะโชว์จะโชว์ เห็นไหมจ๊ะ ความใหญ่ของดอกเขานะจ๊ะ เอื้องเงินหลวงจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ มีไม่กี่ต้นเนาะ เราคัดออกมาไม่กี่ต้นจ้ะ เอาสวยๆออกมาเลยจ้ะ นี่เลย มาเจอกับนี่ ถ้าใคร เคยเห็นแล้วก็เงียบไว้เนาะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็มา เดี๋ยวแม่คนมือบอนจะบอกนะจ๊ะ ว่าเขาคืออะไรนะจ๊ะ เขาคือเอื้องมะลินะจ๊ะ เอื้องมะลิจ้ะ แล้วดอกหอมมาก ดอกหอมเหมือนดอกแก้วเลยจ้ะ นี่คือดอกเขานะจ๊ะ เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ
ต่อได้เลย
โอ้โห แล้วเอาไปผูกกับต้นไม้ ผูกกับเสาบ้านเนาะ สวยมากเลยจ้ะ แล้วหอม เช้ามานี่หอมฟุ้งเลยนะจ๊ะ เอื้องมะลิจ้ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท พุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ นี่พุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ นี่เริ่มในก้านเขาโหใหญ่สมบูรณ์มาเลยนะ นี่ สวยๆเลยจ้ะ สวยๆเนาะ เอื้องมะลินะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร นี่เขาแกะจ้ะ เขาแกะ หยิบให้ดูต้นนี้ที่จะหยิบง่ายเนาะ นี่นะจ๊ะ เขาแกะใหญ่บิ๊กเบิ้มจ้ะ บิ๊กเบิ้มเลยเนาะ แทงช่อมาแล้วจ้ะ เริ่มแทงช่อได้นะจ๊ะ
ต่อทุกต้นครับ
แทงช่อทุกต้นจ้ะ เขาแกะ ชมพูเนาะ เขาแกะชมพูจ้ะ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห แทง แทงช่อแล้ว แล้วใหญ่จริงๆจ้ะ เขาแกะชุดนี้ใหญ่มากนี่ มีสองต้นเลย มา มาทางนี้จ้ะ ตามแม่คนมือบอนมา ตามกันมาทางนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแม่คนมือบอนขยับราวผ้านิดนึงจ้ะ อันนี้จะเป็นสายเผือกนะจ๊ะ สายเผือกจ้ะ นี่สายใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ถ่ายกำลังแดดเลยเนาะ นี่ สายใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้บานแล้วก็มีตูมนะจ๊ะ นี่อันนี้ตูมจ้ะ สายเผือกนะจ๊ะ สวยทุกต้นทุกช่อจ้ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ นี่อันนี้จะเป็น สายไหมไกรฤทธิ์จ้ะนี่เห็นเห็นอันนี้ไหมจ๊ะนี่เขาทิ้งใบหมดเลยจ้ะ ออกดอกมาให้เห็นอย่างนี้เลยจ้ะ
ต่อไป
อันนี้ดอกบานแล้วเห็นไหมจ๊ะดอกใหญ่มากใหญ่จริงๆ สายไหมไกรฤทธิ์นะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ดอกเริ่มมีมาเต็มๆเลยเนาะนี่เริ่มเยอะแล้วนะจ๊ะนี่เริ่มเยอะแล้วจ้ะ สายไหมไกรฤทธิ์นะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น
โมก
โมกนะจ๊ะเขาชื่อโมกไม้โมก ไม้อึดไม้ทน
แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
แดดร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ถึงออกดอก
ผูกกับ เสาบ้านเสาเหล็กเสาปูนได้ทั้งหมดจ้ะถ้าไม่ออก
พุ่มใส่กระถางก็สวยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูครับ
ถ้าไม่อยู่แดดจะไม่ยอมออกดอกนะจ๊ะชอบแดดร้อยแล้วออกดอกเขาบอกว่าดอกนี่ทนถึงสามเดือนนะจ๊ะสามเดือน
เราไปทำพุ่มใส่กระถางอ่ะ
อ่าสองเดือนขั้นต่ำจ้ะต้องสามเดือนนี่นี่ดอกเขาเริ่มออกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้บ้านคนมือบอน ขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าสวยมากเลยจ้ะ
ใส่กระถาง
โมกนะจ๊ะ มีสีชมพู
ขาว
กับสีขาวนะจ๊ะ
สองสี
สองสีจ้ะสวยจริงๆจ้ะแล้วเขาจะสูงสูงเลยหลังคาบ้านอีกจ้ะความสูงของเขาเนาะ สูงใหญ่จริงๆจ้ะ
ใส่กระถางจะสวยอ่ะ
ทำใส่กระถางสวยมากเลยจ้ะความสูงของเขาเลยหลังคาบ้านจ้ะแล้วดอกคนจริงๆเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นสีขาวเนาะนี่จะเป็นสีขาวอันนู้นจะเป็นสีชมพูจ้ะ อันนี้จะเป็นสีขาวเดี๋ยวให้บ้านคนมือบอนขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าสวยขนาดไหนนะจ๊ะ ไม้โมกนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ทนอึดถึกจ้ะแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงกันสบายๆเลี้ยงง่ายๆเลยจ้ะไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ มาอันนี้จะเป็น นอบิเร่นะจ๊ะเที่ยวที่แล้วบ้านคนมือบอนเอาออกมาไม่พอขายเนาะ มา เดี๋ยว นี่ นี่คัดกันออกมาสวยๆแจ่มๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ สวยๆแจ่มๆนะจ๊ะนอบิเร่นะจ๊ะ เอื้องสายนอบิเร่จ้ะนี่
เอาไปซื้อไปเยอะแยะ
สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
จะสวย
นี่จะทำทรงนี่ไปติดกันแบบนี้เป็นทรงพุ่มทรงกอจะสวยมากเลยนะจ๊ะเอื้องสายนอบิเร่นะจ๊ะหนึ่งร้อย สามสิบบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนี่มีเยอะนะจ๊ะและอันนี้จะเป็น เอื้องสายน้ำนมนะจ๊ะสายน้ำนมจ้ะนี่
ขึ้นนอ
สวยสวยจริงสวยจัง สวยไม่รอใครจะเห็นไหมจ๊ะ นี่ โอ้โห ดอกดกมากดกมากเลยจ้ะ เอื้องสายน้ำนมนะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เรามาเจอกันอีกหนึ่งเอื้องนะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกเอื้องอะไรนะ
เหลืองลำไย
เหลืองลำไยจ้ะมีเหลืองจันทบูรณ์ก็มีเหลืองลำไยนะจ๊ะนี่ เห็นไหมจ๊ะนี่คือเหลืองลำไยนะจ๊ะ
ดอกเขาออกส้มนะเดี๋ยวเทียบกับดอกเล่ดู
นี่ ดอกเขาจะเป็น แบบนี้เนาะนี่เห็นไหมจ๊ะ
คนละสีกัน
คนละสีเนาะแม่คุณบอลจะเทียบให้ดูจ้ะเอาเอาแบบแจ่มๆนี่เอาอันนี้แจ่มๆนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ นี่แบบนี้เลยจ้ะความสวยของเขาเนาะ เอื้อ เอื้อง
เหลืองลำไย
เหลืองลำไยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น สินค้าตัวใหม่เนาะที่ทำกันออกมาจ้ะ มีน้อยมากมีน้อยมากจ้ะแม่คุณบอลจะให้ดูเนาะจะให้ดูอย่างเงี้ยเลยจ้ะ อืม เอื้องอะไรนะ
อ่าเหลืองจันทร์ข้างสั้น
เหลืองจันทร์ข้างสั้นจ้ะนี่ให้ดูอย่างนี้จ้ะดูสีของดอกเนาะ ทำผสมกันออกมาใหม่เนาะ ระหว่างเหลืองจันทร์ กับ
ข้างสั้น
กับข้างสั้นเนาะนี่สวยอย่างเงี้ยเลยจ้ะเดี๋ยวจะให้บ้านคนมือบอนเขาขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะนี่ดอกตูมตูมอย่างเงี้ยเลยจ้ะมีจำนวนน้อยนะจ๊ะมี
ห้าหกต้น
คัดออกมาได้หกต้นเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเป็นไม้ใหม่นะจ๊ะไม้ใหม่จ้ะ อันนี้จะเป็น เหลืองจันทบูรณ์จ้ะเหลืองจันทบูรณ์เที่ยวนี้มีดอกมาโชว์ด้วยจ้ะนี่มีดอกมาโชว์อย่างนี้เลยเนาะเห็นไหมจ๊ะ อันนี้จะไม่มีดอกเนาะเป็นทรงพุ่มอย่างนี้เลยจ้ะแทงยอดมากันสวัยอย่างนี้เลยนะจ๊ะเหลืองจันทบูรณ์จ้ะนี่ ดอกสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมีดอกโชว์เนาะ อี พี นี้ทุกทีจะไม่มีดอกโชว์เนาะเพราะว่าเขาออกไปแล้วเนาะ ค่ะดูความแตกต่างกันเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ อันนี้จะเป็นนอบิเร่จ้ะนี่เหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะอันนี้เหลือง เหลืองลำไย <laughs> ชื่อแปลกเนาะเหลืองลำไยทั้งสันตั้งชื่อกันนะจ๊ะ อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ เหลืองนี้ จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เหลือง ข้างสั้น เรียกยากจ้ะเขาต้องตั้งชื่อใหม่ยังไม่คุ้นปากเนาะ นอบิเร่จ้ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้สายน้ำนมจ้ะเหลืออยู่แค่สี่สายเนาะที่คัดออกมาที่มีดอกให้เราดู
ไม้
เหลือสี่ไม้นะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็ มันมีหลายอย่างเนาะบอกไม่ไหวจ้ะเดี๋ยวคอยดูอันเนาะแล้วก็จดเอาเลยจ้ะ จ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็ มีมาจัดจำหน่ายกันมากมายเลยจ้ะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ จ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า